ุกคน,นตอนนี้เ้าเสียงซำไต้ก็เลื่อนทางไปเสียงคว้างแต่กลับมาเห็นจุน้องๆสองคนสบายดีน้องสบายดียดไอ้ข้อท่ามซื้อในหนนึงซื้อไหนเลยซื้อเซงน,นางเซงอยู่บ้านไหนน,น้องน้องอ้นบ้านน้องอน้นโอ้ย้าวเสียงคว้างเลยน้อป <c oughs> ้าน้นองอันเกี่ยมจะฮอดอันงานบุญกินเจียงแล้วบ่น้อเป็ดเจ้าเนะี่ยเจ้ยกี่ฮอดแล้วเกี่ยมจะฮอดแล้วน้อ อ่าน้องอันอยู่บ้านน้องกระเอ็ดบุญกินเจียงหว่าเอ็ดโอ้เฮ็ดแท้เนาะน้องอันน้องยังเข้าโรงเรียนบ่เข้าเข้าห้องเด้อน้องม .5 แลม .5 เขาอยู่ทางเลยน้องทางบ้านนันโอ้มาเข้ามาเข้าเียนอยู่ยอดเลียงว่ะโอ้เขตนี้มาขึ้นกับยอดเลียงหมดเนาะโอ้ยผู้งามแท้มีมีแฟนแล้วบ่น้อง นอ้ยยังบ่มีเนาะ FC ของเบาเสียงทุกคนเศร้าทิ้งยู่ทีวัาน,น,น้องอ้นเมืองคำแข็งเสียงขวางนะ้างเนาะยังสวดเด้อโอ้ยผู้ง,งามตาแพงเด้ะแล้วบาเสียงจะสอฟผูบ้บาไทยมาจีบเด้ <c oughs> อเศร้ามงกระปุ่งลายเด้อทุกคนสบายดีน้องเจ้าน้องซื้อในได้ข้าวทามเด้ นางเกี้ยและนางเซิงเนาะยุทียุธีบ้านบ้านน้องอ้นเมืองคำข้างสิงข้างนะโอ้ยฟูงามแท้ดีน้องเขาไงน้องเดินน้องโมฮาคือเดียวโอ้ยเนาะส่องคนจุ่น้องยังยังสดดมืดบ่หรือว่ามีแฟนน้วเนาะสดโอ้ย fc เบ้าเสียงทุกคนเนาะสศว้างามงามยุธีน้องอ้นอย่างสดเด้อเกี่ยมจ่าฮอดบุญกินเจียงเนาะนอเปเจ้าเนาะโอ้ย งามเดอ้อเนาะนี่เศร้ามองอยู่ทีบ้านน้องอ้นเมืองคำทุกคนเนาะใกล้ไปใกล้มาก็มาเที่ยวมาชมบ้านน้องอ้นบ้านน้องอ้นใดเดอ้ออันน้องๆอ,อยู่บ้านจุนองนาวบอกนาวนาวแห้งเตนี้เนาะอืมอากาศเย็ยนแหงเดอ้อเอา